สวัสดี วันนี้พาพี่น้องมากินบักขามเด้อ ส้ม มา บักขาม นี่ นะครับ นี่น้ำจิ้ม น้ำปลาร้า แซ่บเลย มื้อนี้อากาศร้อนครับ หลังปีใหม่มา วันที่ 2 ก็ร้อนแล้วเด้อ โอ้ เปรี้ยว แซ่บแฮง ส้มแข้ว เนี่ย ขามฝักใหญ่ๆ มะขามอ่อน เห็นบ่ครับ แซ่บแซ่บ <coughs> นี่ สิได้ยินเสียงรถแหน่จักหน่อย เพราะอยู่นำหมู่บ้าน มาเด้อ สดๆ ใส่จั่งซี้เลย บ่ ยอด แซ่บ มัน โอ้ย ได้เบิ่งแล้วน้ำลายแตกมาเด้อ มากินนำกันครับ ยอด แจ่วเข้มข้น เปรี้ยวแฮงครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ ผู้ใดอย่าน้ำลายแตกเด้อ มากินนำกันครับผม มาเด้อ อันนี้อันน้อย สุดยอดครับ สุดยอด แซ่บๆ โอ้ อร่อย จิ้มหลายๆ เลยนี่ ปลาร้า น้ำปลาร้า สุดยอดครับ สุดยอด จิ้มอันใหญ่เด้อ ผักใหญ่ เดี๋ยว เปรี้ยวแฮง สุดยอด มา เนี่ย น้ำลายแตกเลยตัวนี้ สุดยอด แซ่บ โอ้ ปลาร้าครับ น้ำจิ้มแจ่ว เห็นปะ อิ่มแล้วครับ ก็ลาไปส่ำนี้แหละครับ ฝากเบิ่งให้แหน่ ติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ กินต่อ มาเด้อนี่ หน่วยใหญ่ๆ น้ำจิ้มเพีย อันนี้น้ำปลาร้าเด้อ ใส่พริกป่น ชูรส แซ่บๆ ใส่ไปเลยครับ เห็นปะ เปรี้ยวแฮง ผู้ใดอยากกินมากินนำกันเด้อครับ น้ำลายแตกเด้อครับ ยั่วๆ แซ่บๆ มา เปรี้ยว สุดยอด ว้า ความเผ็ด ใส่จั่งซี้เลย โอ้ สุดยอดครับ มา โอ้ เปรี้ยวขนาดเลยครับ นี่อ่อนมัน เนี่ย สุดยอดครับ โอ้ สุดยอด ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ยอด สด สดเลย สุดยอด แซ่บ แซ่บ เสียงลมเริ่มมา กังหันปลิวข้างหลัง ลมมา เอาเลย ยอด แซ่บ สุดยอดครับ เบิ่ง ให้พี่น้องน้ำลายแตก เบิ่งดู สุดยอด สุดยอด เพีย เนาะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ มา กินบ่หมดแล้วครับ เปรี้ยวโพด ก็ฝาก นี่ ฝากใหญ่ๆ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบาย